สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า คนทำเกษตรส่วนใหญ่นะครับผมไม่ว่าจะเริ่มต้นมือใหม่หรือมือเก่านะครับผมหรือคนที่ทำมานานแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาไม่คำนึงถึงนั่นก็คือเรื่องการตลาดคือการปลูกเองแล้วก็เอาไปขายเอง อย่างที่สองก็คือเรื่องการแปรรูปนะครับ ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องแบบนี้เลยนะครับผมเรามองแค่ว่าเราปลูกต้นไม้เรามองว่าต้นไม้อันไหนราคาแพงมันขายดีเราก็จะปลูกไม้ชนิดนั้นผลผลิตออกมาเนี่ยเราก็จะใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนเร่งดอกเร่งผลให้มันเจริญเติบโตให้มันดกให้มันออกมาผลผลิตเยอะๆแต่เวลาผลผลิตออกมาเยอะแล้วเนี่ย เวลาขาย ไม่คำนึงถึงว่าจะขายให้ใคร นะครับไม่รู้จะขายให้ใครจะขายราคาเท่าไหร่มันถึงจะจุดคุ้มทุนหรือมันได้กำไร นี่คือสิ่งที่คนทำเกษตรมักไม่ค่อยให้ความสำคัญนะครับผม วันนี้ผมไปเจอ ข่าวข่าวหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับการบ่นของคนทำเกษตรนะครับผมว่า ถ้าทำเกษตรแล้วเนี่ยไม่ขายเองไม่แปรรูปเนี่ย ขาดทุนแน่นอนนะครับผมก็มันก็เหมาะมันก็ตรงกับประเด็นที่ผมได้เคยพูดเคยคิดเอาไว้ว่าการทำเกษตรเนี่ยถ้าเราไม่ขายเองเราไม่แปรรูปเนี่ยผลผลิตที่เราขายไปเนี่ยถ้าเราไม่ขายเองเราก็จะขายให้กับพ่อค้าคนกลางนะครับผมคนที่จะมารับซื้อผลผลิตของเราซึ่งเขาจะซื้อในราคาถูกเหตุผลที่เขาซื้อในราคาถูกก็เพราะว่า เขาต้องไปเอากำไรอีกต่อหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเราขายเองเนี่ยเราจะขายถึงมือผู้บริโภคคือขายได้ในราคาปกติที่มันสมควรจะเป็นสมมุติว่า เราปลูกฝรั่ง ฝรั่งเนี่ยกิโลละสามสิบบาท แต่ถ้าพ่อค้าคนกลางมาซื้อเราเนี่ยเขาจะซื้อเราประมาณสิบห้าบาทยี่สิบบาทเท่ากับว่ารายได้เราหายไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับผมนี่คือรายได้ที่มันต่างกันระหว่างเราปลูกเองแล้วก็เราขายเองแต่ถ้าเราขายพ่อค้าคนกลางเนี่ยรายได้มันน้อยลงเยอะมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งเรื่องการแปรรูปเนี่ยการแปรรูปก็คือว่าเราเอาผลผลิตเนี่ยบางครั้งมันขายไม่หมดขายแบบผลสดๆเนี่ยมันขายไม่หมด เราก็ต้องรู้จักวิธีการแปรรูปอย่างเช่นมะม่วงตอนเนี้ยมะม่วงเนี่ยเต็มตลาดเลย ใครๆก็ไม่ซื้อใครๆก็บ่นหลายๆบ้านก็มีมะม่วงดกเต็มต้นเลยตอนนี้ก็คือมะม่วงมันจะสุกแล้วมันก็เหลืองแล้วมันก็ร่วงอยู่โคนต้นเนี่ยเต็มพื้นไปหมดเลยนะครับผมอย่างบ้านผมเนี่ยมีมะม่วงอยู่ต้นสองต้นนะครับผม กินไม่ทันนะครับผมกินไม่ทันแล้วจะไปขายเนี่ยมันก็ขายไม่ได้เพราะว่ามันเต็มตลาดหมดเลยเพราะนั้นไอ้มะม่วงพวกนี้ที่ร่วงลงพื้นหรือมันสุกคาต้นเนี่ย เราต้องเอามาแปรรูปทำมะม่วงกวน หน่อไม้ก็เหมือนกันถ้าเราปลูกไผ่นะครับผมช่วงที่หน่อไม้ถูกๆเนี่ยคือช่วงเดือนตุลากรกฎาสิงหากันยาตุลาประมาณนี้มันจะถูกนะครับผม มันถูกเนี่ยกิโลละห้าบาทสิบบาทเองขายเอ่อหน่อสดเนี่ยขายก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอขายได้บ้างแต่ขายไม่ดีของมันก็เหลือ ถ้ามันเหลือแล้วเราไม่ทำอะไรมันก็เหมือนกับว่ามันก็ เอ่อเน่าไป เราก็เอาไปทิ้งเฉยๆแต่ถ้าเราเอามาทำหน่อไม้ดองเนี่ยราคามันถูกเราก็ไม่ไปขายแบบสดๆแล้วเราก็มาทำหน่อไม้ดองมันก็จะแปรรูปเก็บไว้ได้นานแล้วก็ไปขายช่วงนี้นะครับผมช่วงที่เดือนเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยหน่อไม้ยังไม่ออกนะครับผมหน่อไม้ตามฤดูนี่ยังไม่ออกมันก็ขายได้ราคาแพงนะครับผมยังใส่ขวดเนี่ย ใส่ขวดหน่อไม้ดองใส่ขวดเนี่ยขวดละยี่สิบบาทอย่างเงี้ย น้ำหนักมันประมาณสามขีดเนี่ยเท่ากับเราขายได้กิโลละหกสิบบาทเลยนะครับผมนี่คือ คุณค่าในการที่เราเอาของที่เราขายไม่หมดมาแปรรูปเพราะฉะนั้น สองอย่างนี้นะครับผมต้องปลูกเองแล้วก็ขายเองนะครับผมมันถึงจะอยู่รอดนะครับผมแต่ถ้าเราขายให้พ่อค้าคนกลางเนี่ยอยู่ไม่รอดนะครับผมอยู่ไม่รอดเพราะว่าต้นทุนทำเกษตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่ายา ค่าการดูแลให้น้ำ ค่าแรงเนี่ย ทุกวันนี้นะครับผมต้นทุนในการผลิตเนี่ยมันแพงขึ้นทุกปีนะครับผมอะไรก็ขึ้นปุ๋ยเนี่ยขึ้นแบบเป็นแบบชัดเจนมากยาฆ่าแมลงเนี่ยขึ้นอย่างชัดเจนมากแต่ ราคาผลผลิตเราไม่ขึ้น กล้วยเคยขายหวีละยี่สิบบาท ทุกวันนี้ก็หวีละยี่สิบบาทบางที่ขายไม่ได้อาจจะขายหวีละสิบกว่าบาทเองอย่างถ้าเราขายกล้วยเนี่ยนะครับผมถ้าพ่อค้ามาซื้อถึงสวนเนี่ยเต็มที่ไม่เกินสิบห้าบาทนะครับผมสิบบาทสิบสองบาทหรือสิบห้าบาทถ้าเครือเล็กลูกเล็กหน่อยเนี่ยตีเป็นราคาตกเกรดเลยหวีละห้าบาทหกบาทนะครับผมเพราะฉะนั้นมันอยู่ไม่รอดนะครับผมถ้าเรามัวแต่ขายเองทีนี้การขายเองเนี่ย มันต้องขายให้หมดด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่า ปลูกห้าไร่ ผลผลิตออกมาหลายๆตันเป็นสิบตัน ยี่สิบตันอย่างเงี้ยขายวันเดียวมันขายไม่หมดนะครับผมเพราะว่าผลผลิตทางการเกษตรเวลามันสุกมันเวลามันแก่เนี่ย ผลไม้แต่ละอย่างเนี่ยมันออกมามันก็จะสุกมันก็จะพร้อมกันถ้าเราปลูกจำนวนเยอะๆเนี่ยมันออกมาเยอะ เราขายที่เราขายภายในอาทิตย์เดียวขายไม่หมดขายไม่หมดพอขายไม่หมดมันก็จะเน่าเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนการปลูกด้วย อย่าปลูก ให้มันเยอะเกินนะครับผมปลูกให้มันเยอะเกินความมากความน้อยในการปลูกเนี่ยอย่างฝรั่งเนี่ย เราปลูกฝรั่งไร่หนึ่งเนี่ยขั้นต่ำๆเนี่ยร้อยยี่สิบต้น พูดง่ายๆลองคิดดูนะครับผมเอาต้นละสามสิบโล สามสิบโลร้อยยี่สิบต้นเนี่ยเท่ากับสามตันหก ถ้าเราไปขายตลาดนัดตลาดสดไปวางขายเองเนี่ย เพื่อนๆว่ามันขายหมดไหมฝรั่งสามตันกว่าๆขายให้หมดในวันเดียวไม่หมดนะครับผมไม่หมดเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนนะครับผมวางแผนว่าไอการปลูกถ้าเราปลูกหนึ่งไร่ปลูกได้ไหมร้อยยี่สิบต้นแต่ต้องจัดการเรื่องให้มันออกผลผลิต เดือนละยี่สิบต้นพอนะครับผมเวียนเป็นรอบๆยี่สิบต้นสมมุติว่าเดือนมกราเนี่ยยี่สิบต้นมันให้ผลผลิต เราก็ได้มายี่สิบต้นเราทยอยขายไปนะอาทิตย์สองอาทิตย์ฝรั่งมันมันอยู่ได้นะครับผมอาทิตย์สองอาทิตย์พอขายหมด เดี๋ยวเดือนหน้าเดือนเอ่อกุมภาพันธ์เราก็ทำผลผลิตอีกยี่สิบต้นสลับหมุนเวียนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนครบร้อยต้นนะครับผมเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามเดือนที่สี่เดือนที่ห้าหรือเดือนที่หกแล้วก็ย้อนมาต้นเดิมคือต้นที่เราเก็บไปหมดแล้วต้นแรกนะครับผมที่เราเก็บเดือนมกราเพราะนั้นต้องวางแผนแบบนี้ให้มันออกอย่าพร้อมกันนะครับผมถ้าปลูกเยอะเนี่ยต้องวางแผนให้ได้นะครับผมให้มันออกเป็นช่วงๆเป็นช่วงๆเราถึงจะขายได้แล้วก็ขายหมดมันจะไม่เกิดการสูญเสียในเรื่องผลผลิตขายไม่หมดแล้วขายเน่าเพราะอีกอย่างหนึ่งถ้าเราปลูกไร่หนึ่งร้อยยี่สิบต้นออกมาทิ้งสามสี่ตันเนี่ยพอมันออกมาเยอะเนี่ยมันจะบีบให้เรา ขายให้พ่อค้าคนกลางจากที่เคยขายได้กิโลละสามสิบต้องไปขายให้พ่อค้าคนกลางกิโลละสิบห้าบาทนั่นเท่ากับว่า ผลผลิตเราหนึ่งไร่เนี่ยเราได้แค่ครึ่งเดียวเมื่อเทียบกับเราขายเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเงินมันต่างกันมากนะผมห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงินตีไปเท่าไหร่ฮะ ฝรั่งสามตันเออฝรั่งสี่ตันแล้วกันนะครับผมฝรั่งสี่ตันเนี่ยกิโลละสามสิบบาทถ้าเราขายเองกิโลละสามสิบบาทเนี่ยนะครับผม มันได้เงินถึงประมาณ แสนสอง คือประมาณหนึ่งแสนบาทต่อไร่ แต่ถ้าเราไปขายพ่อค้าคนกลางกิโลละห้าเอ่อกิโลละสิบห้าบาทมันจะเหลือเงินแค่สี่ห้าหมื่นเองมันหายกันเยอะมันต่างกันเยอะนะครับผมนั่นกับว่าเราทำมากแต่ได้น้อยแต่ถ้าเราขายเองเนี่ยเราทำน้อยแต่ได้มากนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องวางแผนการปลูกนะครับผมอย่าให้เกินอย่างละหนึ่งไร่ปลูกสะเดานะครับผม ปลูกสะเดาสิบห้าไร่เนี่ย หรือสิบไร่เนี่ยผลผลิตออกมาวันละร้อยกิโลไปขายตลาดนัดขายตลาดสดยังไงก็ไม่หมดนะครับผมนอกจากส่งให้แม่ค้าตลาดนะครับผมในตลาดซึ่งเขาก็ซื้อทิ้งยี่สิบโลสามสิบโลอะไรอย่างเงี้ยต้องส่งถึง สามสี่ เจ้าราคาจากหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยอาจจะเหลือแปดสิบบาทหรือเหลือร้อยบาทนะครับผมเงินมันหายไปเยอะนะครับผมเพราะนั้นอย่าปลูก เกินนะครับผมเกินที่จะตลาดมันรองรับคือตลาดไหนที่รองรับตลาดในชุมชนนะครับผมแล้วเพื่อนๆหลายคนบอกโอ้โหตลาดในชุมชนมันมันขายได้น้อยแล้วทำไมเราไม่ไปขายตลาดค้าส่งที่อยู่ในเมืองไทยตลาดไทยตลาดเอ่อตลาดสี่มุมเมืองต้องบอกว่า มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในการที่เราจะเก็บผลผลิตเยอะๆเอาไปขายไกลๆเนี่ยนะครับผมมันต้องมันเป็นยังไงนะครับผมอย่างแรกเลย เราต้อง เก็บผลไม้หรือเก็บผักอะไรก็แล้วแต่ให้มันได้เต็มรถนะครับผมรถปิกอัพเนี่ยคันหนึ่งจะบรรจุได้ประมาณสามตันถึงสามตันห้าเราต้องผลิตให้ได้เต็มรถเก็บครั้งหนึ่งต้องให้ได้เต็มรถและถ้าเราจะเก็บให้ได้เต็มรถมันต้องใช้แรงงาน คือต้องจ้างคนมาช่วยเก็บผลผลิตนะครับผมอย่างที่สองเราวิ่งไปขายไกลๆเนี่ยระยะทางถ้าคนในภาคกลางเนี่ยค่าน้ำมันไปกลับเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน บาท นี่คือค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันและตลาดที่มันเป็นตลาดค้าส่งเนี่ยมันเป็นตลาดของเอกชนเราต้องเสียค่าเข้าตลาดซึ่งสมัยนี้น่าจะเกินสามร้อยบาทไปแล้วครับผมค่าเข้าตลาดอีกสามร้อยบาทค่ากินค่าอยู่ในการเดินทาง ค่าเสียเวลาในการเดินทางเอาไปขายอย่างน้อยก็ต้องหนึ่งวันเราเสียเวลาในการเอารถไปวิ่งรถไปขายของเนี่ยต้องเสียเวลาหนึ่งวันแทนที่จะทำงานที่บ้านแล้วเราได้เงินนะครับผมหรือเอาไปขายตลาดใกล้บ้านเนี่ยอาจจะเสียเวลาเหมือนกันแต่มันเสียเวลาน้อยกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่น เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายที่มันเรามองไม่เห็นเนี่ยนะครับผมมันเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัวเพราะฉะนั้น ต้องผลิตให้มันพอดีกับตลาดในชุมชนถ้าจะไปคิดขายตลาดไกลๆค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นหักต้นทุนแล้วมันก็เหมือนกับเราเอาไปขายเองที่บ้านนั่นแหละนะครับผมเพราะนั้นมันไม่ต่างกันนะครับผมมันไม่ต่างกันเลยนะครับผมได้เงินเยอะก็จริงแต่ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะแต่ขายที่บ้านเนี่ยอาจจะได้เงินน้อยแต่ได้ราคาต่อหน่วยนะครับผมราคาต่อหน่วยภาษาอังกฤษเรียก productivity นะครับผม มันได้เยอะกว่านะครับผมได้งานเยอะกว่าได้เงินเยอะกว่านะครับผมเพราะนั้นต้องคำนวณให้ดีนะครับผมอย่าปลูกเยอะเกินมันถึงจะขายผลผลิตเองได้ถ้าใครทำแบบนี้ไม่ได้นะครับผม ไม่ขายเอง นะครับผม ไม่แปรรูป เจ๊งครับผมเจ๊งขาดทุนแน่นอนคุณอาจจะอยู่ได้ในช่วง สามถึงห้า ปีแรก นะครับผมแต่ในระยะยาวมันจะอยู่ไม่ได้มันจะเริ่มสะสมหนี้สะสม ความขาดแคลนเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆสุดท้ายมันก็เป็นหนี้แล้วก็ขาดทุนนะครับผมเพราะอย่าลืมนะครับผมการทำเกษตรเนี่ยสินค้าเกษตรนะครับผมหรือพืชผลทางการเกษตรนะครับผม ผลผลิตมันไม่ได้ดีทุกปีนั่นมันเป็นเพราะว่า อากาศนะครับผมสภาพอากาศนะครับผมบางปีฝนแล้งบางปีฝนตกเยอะนะครับผมบางปีร้อนมากบางปีหนาวมากเนี่ยอากาศมันไม่แน่นอนสภาพปัจจัยพวกนี้นะครับผมมันจะส่งผลเรื่องผลผลิตนะครับผมว่าเราจะได้มากได้น้อยผลผลิตเราจะออกได้มากได้น้อยเนี่ยเพราะฉะนั้น ผลผลิตที่ดีนะครับผมมันจะสลับหมุนเวียนดีสองปีแล้วมันก็จะแย่ไปสามปีมันจะหมุนเวียนอย่างนี้ แบบเดียวกับราคานะครับผมราคาผลผลิตปีนี้อาจจะดีปีหน้าก็อาจจะดีขึ้นมาพอๆกันแต่อีกสามปีต่อมามันเริ่มลดเหตุผลนั้นเป็นเพราะอะไรครับผม พอสินค้าชนิดไหนทางการเกษตรราคาดีนะครับผม คนก็จะมันก็จะเป็นกระแส คนก็จะแห่มาปลูก สินค้าชนิดนั้นๆมันก็จะออกสู่ตลาดในปีต่อๆไปเนี่ยเยอะขึ้น นะครับผมมันทำให้สินค้านั้นมันจะถูกลงนะครับผมเพราะฉะนั้น ต้นไม้ที่เราเลือกปลูกเนี่ยมันต้องเป็นต้นไม้ที่อยู่นอกกระแสนะครับผมนอกกระแสก็คือคนไม่ค่อยให้ความสนใจแล้วคนไม่นิยมปลูกมันถึงจะมีอะไรฮะเราถึงจะกินเก็บมันยาวๆไปได้นานนะครับผมแต่ถ้าโอ้โหถ้าปลูกไอ้นี่คนรู้แล้ว โอ้โหน่าปลูกจังเลย เขาก็เอาไปปลูกปลูกเหมือนกับเรานี่แหละครับผมแถมปลูกมากกับเราอีกสินค้ามันก็แพงเพราะนั้น พืชที่คนไม่ค่อยคนมองข้ามเนี่ยต้องดูพืชพวกนี้เอามาปลูกนะครับผมเอามาปลูกแบบนี้มันถึงจะ ได้ผลผลิตที่ดีและก็ได้ราคาดีนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งการทำเกษตรเนี่ยผมพูดไว้หลายคลิปนะครับผมต้องมีต้นทุนนะครับผมมีปัจจัยในการผลิตมีปัจจัยในการดูแลเนี่ยต้องไม่มากพืชที่เราเลือกนะครับผมต้องเป็นพืชที่ ทนแล้งทนน้ำท่วมได้คือเราปลูกไปแล้วถ้าสามปีปลูกไปอ้าวน้ำท่วมตายหมดเลยมันเสียเวลานะครับผมเพราะฉะนั้นต้องปลูกพืชที่มันทนแล้งทนน้ำท่วมได้นะครับผมคือผ่านแล้งได้นะหมายถึงว่าต้นไม้ที่ผ่านแล้งได้เนี่ย คือในหน้าแล้งตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยหรืออาจจะถึงเดือนพฤษภาเนี่ย เราไม่รดน้ำมาเลยมันก็ยืนต้นอยู่ได้ไม่ตายนะครับผมแต่มีพืชบางชนิดนะครับผมที่ว่าทนแล้งผ่านฤดูแล้งถ้าเราไม่ไปดูแลไม่ไปให้น้ำมันเนี่ยมันผ่านฤดูแล้งไม่ได้นะครับผมมันผ่านฤดูแล้งไม่ได้มันจะตายอย่างเช่นขนุน ผลไม้หลายๆอย่างมะนาวบางทีก็ตายนะครับผมมะนาวบางทีก็ตายเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่ผ่านแล้งไม่ได้เนี่ยเพราะว่าน้ำนะครับผมคือปัจจัยที่เราจะเอาไปให้มันไม่ให้มันตายก็คือน้ำบางทีหน้าแล้งเนี่ยเราหาน้ำไม่ได้ถ้าเราไม่ทำแหล่งน้ำของตัวเองนะครับผมไม่มีแหล่งน้ำของตัวเองหรือถึงแม้จะมีแหล่งน้ำของตัวเองถ้าเกิดมันไม่พอขึ้นมาเนี่ยเราไม่มีน้ำไปรดน้ำต้นไม้เนี่ยมันมันตายได้นะครับผมเพราะนั้นมันมีการสูญเสียเวลาโดยเอ่อโดยที่โดยที่เราเสียดายมันเปล่าๆนะครับผมเพราะนั้นต้องปลูกต้นไม้ที่มันทนแล้งทนน้ำท่วมและใช้ต้นทุนต่ำต้นทุนต่ำนี่ก็คืออะไรครับผมมันต้องทนทานต่อโรคมันไม่ต้องไปดูแลอะไรมันมากไม่ต้องไปฉีดยาฆ่าแมลงไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยมันเยอะมันก็ให้ผลผลิตที่ดีนะครับผมต้นไม้พวกนี้อย่างเช่นฝรั่งน้อยนาสะเดามะขามเทศนะครับผม ทับทิมอินเดียอย่างเงี้ยนะครับผม หรือไผ่นะครับผมเป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องการดูแลต้นทุนก็ไม่เยอะเราไม่ต้องไปดูแลไม่ต้องไปเสียเวลากับมันนะครับผมให้น้ำมันบ้างนะครับผมใส่ปุ๋ยมันนิดหน่อยหรือไม่ใส่เลยเนี่ยมันก็ให้ผลผลิตที่ดีมันทนทานต่อโรคไม่มีแมลงมารบกวนเพื่อนๆเคยเห็นไผ่ มีแมลงอะไรมารบกวนไหมไม่มีนะครับผมเลือกปลูกไผ่ปลูกต้นไม้แบบนี้ขายหน่อไม้นี่นะครับผมขายหน่อไม้ขายเอาลำมาเผาถ่านเอาใบไปหมักทำปุ๋ยนะครับเอา เง่ามาขยายพันธุ์ขายกิ่งพันธุ์นะครับผมสะเดาก็เหมือนกันสะเดาก็คุณสมบัติแบบนี้นะครับผมฝรั่งก็เหมือนกันนะครับผมฝรั่งเนี่ยผมทำคลิปไปเมื่อวานฝรั่งเนี่ยมีศัตรูอยู่อย่างเดียวคือแมลงวันทองถ้าเราจะให้รอดพ้นจากแมลงวันทองก็คือการไปห่อผลนะครับผม นี่คือการเลือกพันไม้ที่จะปลูกนะครับผม พันไม้ที่เราปลูกเนี่ยราคามันต้องราคามันต้องระดับดีจนถึงดีมากหรือราคาระดับปานกลางในราคาขายนะครับผมราคาต่อกิโลต่อหน่วยเนี่ยมันขายได้ราคานะครับผมที่นี่คือสิ่งที่จะทำให้เราอยู่รอดนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผมไม่ว่าเราจะทำผลผลิตออกมาดีออกมาดกออกมาสวยยังไง ถ้าเราขายไม่เป็นเนี่ย หรือแปรรูปไม่เป็นหรือไม่คิดจะทำเลยบางคนรู้อยู่นะครับผมแต่ไม่คิดจะทำเนี่ย ไม่รอดนะครับผมไปไม่รอดนะครับผมอย่างคนที่ทำฟาร์มปลานะครับผมเลี้ยงปลาในบ่อนะครับ ถ้าไม่แปรรูปนะครับผมเราแต่เราเอาปลาสดๆจับมาได้ปลาตัวเป็นหรือตัวอาจอาจจะตายแล้วเนี่ยแล้วไปขายให้ผ่านพ่อค้าคนกลางเนี่ยหักค่าอาหารค่าแรงงานค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วนะครับผม แทบจะไม่เหลืออะไรเลยเพราะฉะนั้นคนที่เลี้ยงปลานะครับผมต้องเอาปลามาแปรรูปทำเป็นปลาเค็มปลาล้าปลาจอมปลาเจ้าอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่แปรรูปนะครับผมอยู่ไม่รอดนะครับผมขายแบบปลาสดๆเนี่ยให้พ่อค้าคนกลางเนี่ยไม่รอดนะครับผมนะครับผมเจ๊งทุกรายนะครับผมถ้าเกิด ปลารุ่นหนึ่งลงพันปลาไปรุ่นหนึ่งถ้าเกิดมันตายยกบ่อขึ้นมาเนี่ยเกิดโรคระบาดหรือเกิดภาวะอะไรก็แล้วแต่นะครับผมวิกฤตต่างๆที่ทำให้ปลามันตายยกบ่อทำยังไง เจ๊งนะครับผมขาดทุนแบบโอ้โหกว่าจะตามทุนไอ้ปลาบ่อนั้นที่มันตายไปที่เราลงทุนซื้อพันปลามาเนี่ย หลายปีนะครับผมขั้นต่ำเนี่ยห้าปีกว่าจะได้ทุนคืนนะครับผมกว่าจะได้ทุนคืนอย่างต่ำเนี่ยห้าปีแล้วเราจะอยู่รอดถึงห้าปีหรือเปล่าเอาง่ายๆสายป่านเรายาวถึงห้าปีหรือเปล่านะครับผมนี่คือสิ่งที่ต้องคำนวณถึงต้องคำนึกถึงนะครับผมว่าไม่แปรรูปไม่ขายเองเนี่ยไปไม่รอดนะครับผมไปไม่รอด แล้วสมัยนี้ช่องทางการขายนะครับผมมันไม่ได้แบบขายตรงๆไปวางขายตามตลาดนัดข้างถนนหรือขายตามตลาดสดมันไม่ต้องแล้วนะครับผมมันมีเทคโนโลยีขายแบบออนไลน์ได้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวนี้เป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ในการเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับผมเกษตรกรก็เหมือนกันต้องฝึกนะครับผมให้เป็นพ่อค้าออนไลน์ให้ได้นะครับผมและเราจะอยู่รอดจากการทำเกษตรนะครับผมเน้นเลยนะครับผมปลูกเองต้องขายเองนะครับผมแปรรูปให้เป็น เกษตร ทำแล้วมีความสุขแน่ๆถ้าทำแบบนี้ สวัสดีครับ